สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย BMW 650 GT นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2017 จดปี 2018 นะครับผม เป็นรถ ชาวรัสเซียนะครับ เป็นรถมือเดียวในเจ้าของเดียวนะครับ ออกเงินสดมานะครับ ในเล่มนี้ก็คือเป็นชื่อต่างชาตินะครับ แล้วก็เป็นทะเบียนชลบุรีนะครับ แต่คราวนี้ได้มีการย้ายจากชลบุรีเข้ากรุงเทพ แล้วก็โอนจากชื่อชาวรัสเซีย เป็นชื่อผมแล้วนะครับ สาเหตุที่จำเป็นต้องโอนนะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติบางทีเดี๋ยวเขากลับประเทศไปแล้วเราจะตามเอกสารไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ถือเอกสารโอนลอยไว้นะครับ เพราะว่าซุ่มเสี่ยงต่อการตามเอกสารนั่นเองนะครับแต่รถเป็นชื่อผมนะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นรถมือเดียวนะครับ แต่ในเล่มก็อาจจะเป็น2ชื่ออะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้ก็รอป้ายทะเบียน เป็นกรุงเทพอยู่รอป้ายประมาณ30วันนะครับ ที่ขนส่ง ก็มาถ่ายคลิปให้ชมกันก่อนนะครับ คันนี้รถนะครับรถ จดทะเบียนเดือน 2 ปี 18 นะครับ ในรุ่นในเล่มเนี่ยลงรุ่นปีคศ17นะครับ เป็นโมเดลที่นำเข้ามาในณตอนนั้นนั่นเองนะครับ เป็นตัวโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ โฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ที่ศูนย์นะครับ แต่ศูนย์รู้สึกว่ารุ่นนี้ก็จะไม่มีแล้วนะรถแล้วนะครับ เพราะว่าก็หมดสต็อกไปแล้วนะครับตัวโฉมใหม่แตกต่างกับตัวโฉมเก่ายังไงนี่นะครับ พอดีมันมีรถคู่กันอยู่พอดีเลยนะครับคันโฉมเก่านะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแบ่งเป็น2ข้าง โฉมใหม่เนี่ยไฟท้ายจะเหมือน K1600 ละจะเป็นไฟท้ายยาวอันเดียวนะครับ แล้วก็ ตรงแก้มด้านท้ายถ้าสังเกตนะครับเนี่ยครับแก้มมันจะมีร่องเอวนะครับ slope ลงไปส่วนตัวเก่าก็จะไม่มีนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของท่อเสียเช่นเดียวกันนะครับ อันนั้นใส่ท่ออาคาแล้วแต่ว่าท่อเดิมมันก็จะเป็นท่อรูเดียวนะครับ ส่วนตัวโฉมใหม่จะเป็นท่อที่เป็นตัว2รูนะครับมีกาดบางท่อขนาดใหญ่แล้ว แล้วก็หัวหมอนนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงหัวหมอนอีกก็คือมีปั๊มโลโก้ GT ไว้รุ่นเก่าไม่มี นะครับ เลื่อนมาถึงด้านหน้าตรงครอบแฮนด์ด้านหน้านะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว ใหม่นะครับครอบแฮนด์ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะดูมีมิติดูมีความสวยงามนะครับ สวยงามมากกว่าโฉมเก่าให้ดูโฉมเก่า เหมือนซาลาเปาเลย จริงๆแล้วต้องบอกว่าพื้นฐานรถมันตัวเดียวกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบเบรก ระบบไฟฟ้านะครับ มันตัวเดียวกันเลย มันแตกต่างเรื่องของเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ minor หรือว่า เหมือนกับ ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูก <laughs> แล้วก็เรื่องของเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวโฉมใหม่เนี่ยเรือนไมล์มันก็จะมีคำว่า 650 GT นะครับ ซึ่งตัวเก่า เป็นเรือนไมล์เหมือนกันแต่ไม่มีปั๊ม แล้วก็ช่วงสีเรือนไมล์ก็จะแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ส่วนจริงแล้วประกับสวิตช์ ทุกอย่างกระจกมองข้างอะไรก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ฟังก์ชันทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ด้านหน้าต้องบอกว่า ถ้าเรามองจากด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามองไม่ออก นะผมให้ดูเลยนะ ถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าหน้ากากหน้า ซ้ายขวา บังโคลนหน้าโช้คหน้าจานเบรกล้อทุกอย่างมันเหมือนกันเลยดูกันไม่ออก ส่วนใหญ่จะต้องไปดู ช่วงด้านข้างหรือด้านท้ายนั่นเองนะครับ ที่มันแตกต่างกันระหว่าง ตัวโมเดลแรกแล้วก็ตัวที่เป็นโมเดลที่2นั่นเอง ก็คือตัวปัจจุบันนะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างนี้นะครับ พวกระบบไฟแบตเตอรี่กรองอากาศอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ผมถอดไว้ชาร์จ เพราะว่า รถจอดก็ไม่ได้สตาร์ททุกวันนะ ก็ต้องคอยไล่ชาร์จรถไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ไหมหรอ ก็เป็นไฮไลท์นิดนึง คันนี้เป็นโฉมเก่า ผมลงขายอยู่ 289,000 บาทนะ แต่ว่าคันนี้มันเป็นโฉมปี 13 นะครับ คันนี้เป็นปี 18 ก็คันนี้มีท่อ Akrapovic แท้นะครับ แล้วก็มีชุดชาม Malossi สายพาน Malossi นั่นเองนะครับ คันนี้เลขไมล์ เนี่ยจำไม่ได้ ขายรถ ก็จำไม่ค่อยได้ แต่รู้สึกว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์ อยู่ที่ 22,176 กิโลนะครับ ส่วน คันนี้นะครับ เลขไมล์ อยู่ที่ 1387 กิโลโอ้โห หมื่นโลเท่านั้นอ่ะหมื่นกิโลนะ วิ่งน้อยวิ่งน้อยถือว่าวิ่งน้อยถือว่าใช้น้อยเห็นนะชิลเนี่ย สิ่งที่แตกต่าง รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยเรื่องของชิลอีกแบบหนึ่งจริงๆแล้วมันเป็นชิลไฟฟ้าเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าตัวโฉมเก่าเนี่ยตัวชิลไฟฟ้าเนี่ยเราก็ปรับได้เหมือนกันปรับขึ้นปรับลงแต่มันโดนไอ้นี่แต่สมมติว่าเราปรับขึ้นอยู่แล้วระดับสวิตช์มันก็ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเป็นตัวโฉมใหม่นะครับ ถ้าเราปรับชิลไปที่ตำแหน่งไหนแล้วเราดับเครื่อง ชิลมันจะลงมา ให้นะครับลงมาให้แล้วพอบิดกุญแจปุ๊บ ชิลมันก็จะขึ้นมาในตำแหน่งที่เราปรับนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น ลูกเล่นเสริมขึ้นมานะครับจากตัวเก่าจริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ ในส่วนอื่นคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถสีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับรถสีเดิมจากโรงงานทั้งคันให้ดูนะครับ ว่ารถสวยนะครับข้างนี้สวยนะครับสีเดิมนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานต้องบอกแบบนี้นะแต่ว่ารถไม่มีการเก็บสีมาสักชิ้นเดียวเลย นะครับ นี่ผมให้ดูข้างๆรอบคันก่อน นะครับ มีตรงนี้นิดนึงเนี่ย ต้องส่องไฟ ถึงจะเห็นอ่ะอาจจะเห็นละเป็นเส้นบางๆเหมือนก็ไปโดนอะไรเฉี่ยวมาแต่ว่าก็ถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นนะ แบบนี้ แล้วก็บังโคลนหน้าสวยๆบังโคลนหน้าไม่มีรอยแล้วก็ชิลสวยนะครับกระจกมองข้างสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวโคมไฟหน้าไฟท้ายสวยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ มีตำหนิอีกที่หนึ่ง เบาะ ผมพยายามดูแล้วเหมือนกับโดนรอยบุหรี่ เหมือนกับดูดบุหรี่แล้วเขี่ยบุหรี่ลงมาแล้วโดนอ่ะมันก็เลยเนี่ยนะนิดนึง แต่ผมไม่อยากหุ้มเบาะใหม่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วนี่มันเป็นหนังเดิมหนังเดิมเนี่ยคุณสังเกตได้ว่ามันนุ่มมากเลยนะเวลาผมจิกลงไปเนี่ย นุ่มแล้วก็คืนกลับมาด้วยความรวดเร็ว ถ้าไม่ซีเรียสก็หาหนังที่มันซ่อมแปะสีดำมาแปะเอาแต่ถ้าซีเรียสก็ไปหุ้มใหม่เฉพาะตรงแถบตรงนี้ก็ได้นะไปให้เขาเลาะหุ้มใหม่ก็ได้ แต่ผมไม่ได้ทำให้เพราะว่าผมอยากให้เห็นความ original ของรถคันนี้นั่นเองนะครับเพราะว่ารถสีเดิมเราจะไม่ไปยุ่งมัน ไอตัวนี้เป็นตัว ด้านข้างซ้ายขวา ทำไว้ทำไม ทำไว้บางช่องลมนะครับถ้าเราเปิดตรงนี้ออกมาเราเอาชิลลงสุดเนี่ย มันจะมีช่องลมเหมือนกับทาง BM เขาทำไว้รีดอากาศนะครับให้อากาศมันเข้ามาหาตัวเราเวลาเราขับโดยที่ว่าเราไม่ร้อนนั่นเองเพราะว่าชิลมันขนาดใหญ่นะแล้วก็รถมันขนาดใหญ่มากเลย นะครับส่วนโลโก้นะครับตัวหนังสือทุกอย่างเนี่ยคมชัดสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับก็แสดงถึงว่ารถเนี่ยไม่ได้จอดตากแดดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าจอดตากแดดเนี่ยตรงนี้เห็นนะตรงนี้อาจจะเริ่มลอกนิดนึงนะครับแต่ตรงนี้ถือว่าตัวหนังสือยังคมชัดอยู่ยังไม่มีการลอกนะครับเกะซ้ายขวา นี่ช่องเก็บของนะครับซ้ายกับขวาข้างซ้ายนี่จะลึกกว่าด้านขวานะ เพราะว่าด้านขวามันเก็บแบตเตอรี่ข้างนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับเกะด้านหน้าล็อกได้ไหมล็อกได้ข้างเดียวแต่ว่าคุณต้องอยู่ในตำแหน่งของ ล็อกคอนั่นเองก่อนนะผมมีมือเดียวลำบากลำบากนี่ถ้าคุณล็อกคอ เก๊ะข้างนี้จะเปิดไม่ได้ก็คือคุณสามารถใส่ของมีค่าได้เวลาคุณลงไป จอดรถตามปั๊มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ สามารถจะใส่มือถือได้นะ ช่องนี้มันยาวอยู่แล้วแต่ว่าข้างนี้ห้ามใส่ของมีค่านะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ ล็อกได้นั่นเองนะครับกุญแจรุ่นใหม่ ที่แตกต่างกับกุญแจรุ่นเก่าคือกุญแจรุ่นใหม่เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ นี่ผมให้ดูนะ ส่วนกุญแจรุ่นเก่าจะเป็นแบบฟันปลาฟันเลื่อยอยู่ นะครับก็แตกต่างกันเรื่องตรงนี้แหละ นะครับกุญแจรุ่นใหม่กุญแจรุ่นใหม่รู้สึกว่าจะเป็นอีโมแล้วนะกุญแจรุ่นเก่าก็เป็นอีโมนะ BM ก็ดีอย่างนะเพราะว่ากุญแจเขาไม่แพง กุญแจเนี่ยลูกค้าทำหายเนี่ยสามารถจะไปใช้ สมุดทะเบียนแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของรถในการ เบิกกุญแจใหม่นะครับเบิกกุญแจใหม่ ก็รู้สึกว่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถูกมากนะถ้าเทียบกับรถค่ายอื่นนะ EMO BM เนี่ยน่าจะแพงแต่กลับถูกนะครับ ตัวนี้ล็อกเบาะล็อกคอเนี่ยธรรมดาล็อกคอเราต้องกดลงไปให้สุดแล้วบิดซ้ายใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ต้องล็อกไม่ต้องกดนะครับ แค่บิดไปทางซ้ายหักแฮนด์ไปทางซ้ายนะครับ ให้สุดนะครับ แล้วบิดไปทางซ้ายนะครับ ขยับแฮนด์นิดนึง นะครับ สามารถจะล็อกคอได้แล้วนะครับปลดล็อกก็เช่นเดียวกันนะครับ บิดได้เลยไม่ต้องกด นะครับ แล้วผมกด กุญแจกดไว้ทำหน้าที่อะไร กุญแจกดลงทำหน้าที่แบบนี้ครับ กดลงไปนะครับ บิดขวา เอาบิดซ้ายพอทีบิดซ้ายบิดซ้ายบิดซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเปิดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงตำแหน่งนี้เลยนะครับ แต่ว่าออกรถผมเติมให้เต็มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็กดลงไปให้สุดบิดขวา จะเป็นเรื่องของการเปิด เบาะนั่นเองนะครับ ใต้เบาะมีไฟนะครับตัวไฟรุ่นนี้ผมแอบรำคาญนิดนึงคือคุณต้องเปิดกุญแจ แล้วคุณปิดมันจะหน่วงให้คุณสักประมาณสัก15 20 15วินาทีประมาณนี้นะ15ถึง20วินาทีแล้วเดี๋ยวมันจะดับ ทำให้วันทีเราหาของอยู่อ่ะเราหายังมัวแต่หาของอยู่ใช้เวลาอยู่มันดับ ต้องมานั่งเปิดกุญแจ อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ไฟมันติด นะครับ คันนี้ตอนนี้โอนเป็นชื่อผมแล้วพีรพงศ์สิงห์คิโลวิทนะครับภาษีไม่ขาดนะครับป้ายทะเบียนนี่รอใส่นะป้ายทะเบียนของเยอรมันออโต้รถออกที่นี่ออกที่ศูนย์เยอรมันนั่นเองนะครับนี่ไฟใต้เบาะดับไปแล้ว แล้วเราก็ต้องมานั่งคอยเปิดสวิตช์ เพื่อให้มันติดอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันรำคาญนิดนึง <laughs> เพราะว่าอย่างนั้นเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ที่เบาะเนาะเวลาคุณปิดเบาะลงไปปุ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์มันก็จะดับเนาะใช่ไหมแต่รุ่นนี้เนี่ยที่ผมดูเนี่ยคุณปิดเบาะไปไฟมันก็ยังไม่ดับนะ มันใช้เวลามันใช้การปิดโดย ระยะเวลาการหน่วงประมาณ20วินาทีนั่นเองนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ดีเก็บของได้เยอะนะครับสัมภาระได้เยอะกว่ารุ่นตัว C 600 650 Sport นะครับตัวนี้เป็นรหัส GT ก็ใส่หมวกเต็มใบได้ถึง2ใบนะครับด้านบนก็เว้าขึ้นสูงเลยนะครับ มาเรื่องของท้ายรถก็สวยงามนะครับตัวนี้ก็ ขึ้นชื่อเรื่องของเป็นรถทัวริงของค่าย BM เนี่ยจริงๆ BM เขาเด่นเรื่องอะไรเขาเด่นเรื่องช่วงล่างแล้วนะก็พวกเห็นตระกูล GS พวกอะไรพวกนี้เขาเด่นเรื่องช่วงล่างแล้วโช้คอัพหน้าเป็น upside down ระบบเบรกเป็น ABS ดิสหน้าแบบคู่นะครับแล้วก็ เด่นเรื่องระบบเบรก เรื่องของช่วงล่าง นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน <laughs> มีลูกค้าผมโทรเข้ามาแล้ว นะครับ โอ้น้ำมันจะหมด เพราะว่าผมไม่ได้เติมน้ำมันเลย มันขึ้นเลยเนี่ยน้ำมันจะหมดละ สตาร์ทได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปนี่ทีโอเคให้ดูเรื่องของสภาพภายนอกรอบคันเรื่องของระบบไฟอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ข้างนี้ไฟต่ำข้างนี้ไฟสูงนะครับรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่โบราณไปอีกนิดนึง นะครับ ต้องเปิดไฟสูงถึงจะติดคู่เวลาขับไปคนก็ชอบบอกว่าเอ๊ะ ทำไมไฟหน้าขาดข้างหนึ่งจริงๆมันไม่ได้ขาดนะครับมันติดข้างเดียวอยู่แล้วข้างหลังนี่ผมถือว่าไฟสวยนะครับเป็นเส้นแบ่งคล้ายๆกับตัวรถยนต์ของ BMW แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ยังเป็น Full LED เลยนะครับถามว่าสว่างไหมสว่างเห็นทางชัดเจนแน่นอนนะครับไฟส่องป้ายอยู่ใต้นี้ นะครับ คันนี้ไมล์น้อย 10,000 โล เพราะฉะนั้นมัน อีกนานครับกว่าจะ service นะครับ 20,000 กิโลคุณวิ่งอีก 9,000 กว่ากิโลถึงจะต้อง service อีกทีหนึ่งนะครับชิวหน้าแน่นอนนะครับไฟฟ้านี่เลื่อนขึ้น เลื่อนลง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับนี่ มี traction control นะครับ traction control ก็ทำงาน ABS ก็ทำงานความเร็วเกิน8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวมันดับเอง พอดับเครื่องปุ๊บนี่จะมีไฟ welcome นะครับไฟตัวนี้เหมือนไฟช่วยเราสองทางเหมือนของรถยนต์นั่นเองนะครับก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะหน่วงประมาณสัก15วินาทีเดี๋ยวมันดับเองนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับ คันนี้ มาถึงคันราคาบ้างดีกว่าคันนั้น289คันนี้จะเท่าไหร่จริงๆแล้วโฉมนี้ราคาในตลาดของปี 2018 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บวกๆเลยนะแล้วแต่ของแต่งแล้วแต่สภาพคราวนี้ต้องบอกว่าสภาพดีไหมสภาพดีครับเพราะว่ามันเป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับแล้ววิ่งเยอะไหมวิ่งน้อยครับรถวิ่งแค่ 10,300 กว่าโลเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับกับปีนะครับรถ ซื้อปี 18 19 20 21 22 4 ปีเนี่ยวิ่งแค่ 10,000 โลเนี่ยเท่ากับปีหนึ่งแค่ 2,500 โลเองนะประมาณนะ 2,500 กิโล นะครับสนนราคาคันนี้ดีกว่าผมว่าคันนี้ผมว่าอยู่ไม่นานไปเร็วแน่นอนนะครับเหมือนจะคันสีดำที่เพิ่งจะขายไปก่อนหน้านี้ คันนั้นขายไป 299,000 บาทนะครับสีดำวิ่ง 9,000 กว่าโลคันนี้วิ่ง 10,000 โลถือว่า ไม่ต่างกันเท่าไหร่ปีเดียวกันด้วยนะครับคันนั้นสีดำคันนี้สีน้ำเงินนะครับเป็นสีคล้ายๆกับสี Midnight Blue นะมันเป็นสีออกน้ำเงินออกน้ำเงินบางทีบางคนก็บอกว่าออกน้ำเงินม่วงๆ สีนี้สวยสีนี้สวยผมว่า BMW รุ่นนี้มือ2ราคาจับต้องได้นะไม่เหมือนตัวสปอร์ตนะตัวสปอร์ตเนี่ยเป็นอะไรที่ราคาตอนนี้นะ4กว่า5กว่าโอ้แม่เจ้าเว้ยทั้งที่ว่าราคาของตัวสปอร์ตเนี่ยรถใหม่เนี่ยมันถูกกว่าตัว GT ตั้งเยอะแต่พอเป็นมือ2เนี่ยราคา GT กลับถูกลงนะครับราคาสปอร์ตกลับเพิ่มขึ้น มันถึงเป็นข้อดีสำหรับคนที่อยากได้รถ BMW มอเตอร์ไซค์ ไว้ใช้งานในราคาที่แสนถูก <laughs> ที่บอกว่าแสนถูกเพราะว่ามันถูกกว่าตัวสปอร์ตจริงๆนะครับใครซื้อโฉมนี้เนี่ย ขับก็ขับสบายกว่าจริงๆนะ แต่ว่ามันทรงโอเคแหละ ทรงมันอาจจะดูผู้ใหญ่อาจจะดูแก่หรืออาจจะดูอะไรอาจดูไม่ซิ่งเหมือนกับตัวสปอร์ต แต่เรื่องของความนั่งสบาย มันมีให้มากกว่าสปอร์ตนะครับเบาะพิงหลังเนี่ยมัน ขนาดใหญ่มากนะครับ นั่งพิงสบายๆเลยโอบรัดเอวสบายๆ และตำแหน่งท่านั่งของเขาเนื่องจากที่ว่าเป็นรหัส GT มันก็คือเป็นรหัส Touring นั่นเองนะครับตำแหน่งท่านั่งแฮนด์จะยกสูงนะครับ ไม่ได้ปรับเตี้ยลงไปเหมือนตัวสปอร์ต เพราะฉะนั้นเวลาขับนานๆขับทางไกล ไม่เมื่อยล้าไม่ปวดหลังแน่นอนนะครับ ราคาคันนี้ผมขายเท่าราคาสีดำข้างหลัง แล้วคุณว่ามันจะไปเร็วไหม 289,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเท่ากับปี 13 แต่คุณได้รถ ปี 17จด18 ไปใช้งานรถมือเดียววิ่งน้อยกว่าคันนั้น แต่ทำไมผมขายเท่ากันนะ หลายคนถามเหมือนกับ T-Max เหมือนกัน เพิ่งขายไปก่อนหน้านี้คันหนึ่ง ลูกค้าถามว่า คันนั้นทำไมของแต่ง Brembo ทั้งคัน ทำไมถึงราคาเท่ากับคันที่เป็นเดิมๆ รถมีปัญหาไหมรถชนไหมรถอะไรไหมผมบอกว่าผมขายรถตามต้นทุนที่ผมได้มานะ บางทีได้ต้นทุนมาต่ำก็ขายต่ำต้นทุนสูงก็ขายถูกก็ถัวๆกันไปนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ใครสนใจรถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0834414111 นะครับผม คันนี้ผมบอกให้เลยว่า ผมกล้าการันตีได้ตัวเองนะ ว่ามันอยู่ไม่เกินจาก1อาทิตย์7วันแน่นอน นะครับ ราคานี้สภาพนี้ผมบอกให้เลยว่าไปเร็วแน่นอน ไม่ต้องไปหาครับ ที่อื่นขาย 300,000 กว่า ผมขายแค่ 289,000 บาท ราคาไปเท่ากับโฉมเก่าเลยนะ แล้วถ้าเกิดเป็นคุณ คุณจะเลือกอะไร คุณต้องตัดสินใจเอง โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ